ต้องบอกก่อนเลยออกตัวว่างบไม่ได้เยอะเพราะว่ามาแบบคุ้มๆ
ไซส์นี้หนึ่งไซส์นี้หนึ่งแล้วก็ไซส์นี้อีกหนึ่งนิดนึงนะคะ Milky มีบัตร SCBM ค่ะ M รักตัวนี้ค่ะ มีโปรอะไรไหมคะ
ถ้าสำหรับคนที่ถือบัตร SCB M Lux นะคะก็คือตัวนี้จะลดทันทีเลยก็คือ 10%ค่ะ เรายังสามารถใช้ point 2 เท่านะคะ เท่ายอดซื้อลด on top เพิ่ม 25%ค่ะ เรายังสามารถได้ point คูณ 4 เท่าด้วยค่ะ
เลิศมากค่ะ เพราะว่าได้ลดราคาจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ จากราคาเต็มตอนแรกนี่คือลดไปเยอะอยู่นะคะเนี่ยอุ้ยน่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักแบบ beach เนาะใส่อะไรคะคุณพี่
นี้จะเป็นใส่การ์ดค่ะค่ะใช่ค่ะมีสายคล้องคอด้วยนะคะ
เราก็ถือแบบ feel เนาะ น่ารักมากนี่หรอบัตร SCBM ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ผู้จัดการจัดการนะคะอ่ะฝากบัตรหน่อยสิ
เหมือนเดิมร้านสุดท้ายมะ
SCBM ไม่มีจริงมันมีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะด้วยนะไว้ใจคุณน้องค่ะ รุ่นไหนมาใหม่สุดคะตอนนี้ นี่เลยค่ะ อุ้ยอ๋อก็คือเป็นฝั่ง canvas น่ารักอะไม่น่าเชื่อนะคะว่าซื้อ Tory Burch นะคะ จะได้ผ่อน 0% 6 เดือนลดนะ เนี่ยค่ะ สวยนะ แล้วหนังนิ่มมากหนังอะไรลูก เป็นหนังแกะค่ะ มีสายด้วย ชอบนะ คอนเทนต์แบบเนี้ยสนุก อุ้ยน่ารักมาก เข้ากันดีๆ 0% 6 เดือนด้วยนะคะเพื่อนๆ ปีใหม่แล้วเราต้องมีอะไรไปแบบเส้นสามีหน่อย detail อ่ะฉันไม่ได้เจาะแต่ว่าสามีฉันชอบนาฬิกามาก ทุกคนน่าจะรู้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะชอบนาฬิกาที่โชว์เครื่องแบบนี้อ๋อ
และตอนนี้ถ้าลูกค้าถือบัตรของ SCBM บัตรของ The Mall
ค่ะ
เราจะมี on top พิเศษ 5% เลยนะคะ แล้วก็ตัวบัตร
หล
SCBM เนี่ยค่ะ จะสามารถสะสมคะแนนได้ 4 เท่าด้วยนะคะช่วงนี้
ดเรียนนี้ค่ะคุณพี่ไปค่ะคุณพี่ค่ะซื้อไปฝากสามีทำดีหวังผลอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างในเรื่องของการทำดีหวังผล เราซื้อให้สามี 200,000 แต่เราได้กลับมาคือ 2 ล้าน มันคุ้มค่า เพราะวันนี้เรามาช้อปปิ้งแบบคุ้มค่ากับ SCBM ฉะนั้นเราก็โยนไปก่อนโยนไปก่อน แล้วเราก็เป็นแลก point กับสามีได้ด้วยจะวันเกิดแล้วยังไม่กี่เดือนเดือนกว่าๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้บัตร SCBM นะคะในการช้อปปิ้งในเครือ The Mall ทุกสาขานะคะ Paragon Emporium Emquartier Department Store ค่ะ รับส่วนลดนะคะได้สูงสุดต่อวันนะคะ 35% ค่ะ กับการช้อปปิ้งกับบัตร SCBM ค่ะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ สามารถสะสมคะแนน M Point นะคะ ได้สูงสุดถึง 4 เท่าเลยค่ะ และยังสามารถนำคะแนนนะคะ ไปเป็นส่วนลดเพิ่มได้อีก หรือจะเอาคะแนนนะคะ ไปแลกเป็นเงินเพื่อเอาไปช้อปปิ้งต่อได้อีกค่ะ เรียกว่าคุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ และความปังยังไม่หยุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาสามารถผ่อน 0% ได้ 6 เดือนนะคะ ทั้งห้างเลยค่ะ สิทธิพิเศษอื่นๆนะคะเขาก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะ คือเราสามารถนะคะจองที่จอดรถล่วงหน้าได้นะคะ ในแอปพลิเคชันนะคะของ M Card ค่ะ เพิ่มชั่วโมงจอดรถฟรีได้อีกนะคะ และยังมีบริการห้องรับรองพิเศษด้วยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ชอบช้อปปิ้งอยู่บ้านนะคะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ก็ได้สิทธิพิเศษเหมือนกันค่ะสำหรับช็อปผ่านบัตร SCBM นะคะ เทุกๆ 25 บาทนะคะ เพื่อนๆ สามารถรับคะแนน M Point นะคะ ได้เลยค่ะ สูงสุดนะคะ 2 เท่าค่ะ แล้วความปังไม่หยุดแค่นั้นนะคะสำหรับสาวก SCBM นะคะ อย่าง Milky เนี่ยเดินทางต่างประเทศบ่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สามารถใช้บริการเรียกรถลีมูซีนนะคะ มารับถึงบ้านได้เลยค่ะ ไม่หมดยังไม่หมด อย่าเพิ่งไปฟังให้จบก่อน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ เติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันเชลนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับเครดิตเงินคืนไปเลยนะคะ สูงสุด 3% ค่ะ บอกเลยนะคะว่าบัตรเดียวกินเที่ยวช็อปเดินทางคุ้มค่าค่ะเธอเดี๋ยวพวกเธอจะหาว่าฉันน่ะมาบอกโปรบัตรแต่ไม่บอกวิธีว่าจะสมัครยังไงนะคะ วันนี้ก็คือพาขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ
โปร SCBM ช่วงนี้คุณผู้หญิงอนุมัติปุ๊บภายใน 30 วัน มียอดใช้แค่ 10,000 บาท คุณผู้หญิงรับไปเลยค่ะ
ค่ะ
กระเป๋า Ultra Bag นะคะ แบบตัวที่โชว์ที่หน้าเคาน์เตอร์ของเราเลย 2,990 บาทสำหรับโปรแรกนะคะและถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงยังไม่เคยถือ
อา
SCB ใดๆมาก่อน แล้วสมัครผ่านแอป
ค่ะ
SCB Easy ของเรา ต่อที่ 2 คุณผู้หญิงรับเพิ่มเป็นกระเป๋านะคะ เดินทาง 28 นิ้ว ถ้าเกิดว่าใน 30 วัน คุณผู้หญิงช็อปถึง 100,000 รับเครดิตเงินคืนไปเลยค่ะ 5,000 บาทเพิ่มเติมนะคะ
โอ้ ปังมากค่ะคุณพี่
ใช่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ช้อปปิ้งในส่วนของพารากอน THE MALL GROUP เป็นหลักอยู่แล้วของเราจะมีเคาน์เตอร์ประจำอยู่ในทุกสาขาของเครือ
ค่ะ
THE MALL GROUP แล้วก็พารากอนของเราเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียร์ก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าสามารถเดินเข้าไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์ของเราได้เลยหรือถ้าเกิดท่านใดบอกว่าไม่สะดวกเดินห้าง
อา
ช่วงนี้ยังกลัวโควิดอยู่
ค่ะ
ลูกค้าเปิดไปที่แอป SCB Easy ค่ะ กดเลือกเข้าไปที่สมัครบัตรเครดิตง่ายมากๆค่ะทางนั้นนะคะใช่หรือ
ทำได้เลยง่ายมากบอกแล้วใช่ไหมคะว่าสิ้นปีมีแต่โปรปังๆจุกๆคุ้มๆนะคะจากใจสายช้อปปิ้งนะคะบัตร SCBM คือคุ้มค่ามากคือลดอีกแล้วผ่อนได้อีกแล้วก็ยังเอาคะแนนไปแลกได้อีกนะคะเพื่อนๆก็คือโปรเยอะมากแล้วก็โปรดีมากๆด้วยค่ะคุ้มมากค่ะมาวันนี้มีแต่คุ้มคุ้มจริงๆ